สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่านพบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบมี2อัปเดตด้วยกันนะครับอัปเดตแรกเกิดอะไรขึ้นกับน้องลีโอน้องถึงมีโพสต์นี้ออกมาจะทะเลาะกันควรทะเลาะกันให้ตรงจุดอย่ามาหยุดที่ผมผมอยู่ของผมดีๆผมเป็นคนคิดบวกถึงแม้มีคนคิดลบก็ตามอยากให้มองที่ผลงานและตัวตนผมนะครับแฮชแท็กคิดบวกยิ้มและนิ่งการที่จะรักใครสักคนสิ่งที่ควรทำคือต้องทำให้คนที่เรารักมีความสุขในทุกๆโอกาสปกป้องเป็นสิ่งที่ดีและควรทำแต่ต้องดูว่าสิ่งที่เราปกป้องจะเป็นการสุมไฟทีละเล็กละน้อยให้กับคนที่เรารักในอนาคตด้วยหรือไม่แฮชแท็กความรู้สึกส่วนตัวไม่เกี่ยวกับใครอัปเดตที่2น้องลีโอมีคิวไปขึ้นเวทีในงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อทันใจหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ณวัดคลองเจ้าตำบลสารแดงอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราน้องจะขึ้นเวทีเวลา 22 นาฬิกาเป็นต้นไป FC แฟนคลับพ่อแม่พี่น้องที่จังหวัดฉะเชิงเทราและพื้นที่ใกล้เคียงกำลังใจสำคัญเสมอไปให้กำลังใจน้องกันเยอะๆนะครับคืนวันที่ 11 พฤษภาคมนี้สำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ